สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับผมอีกแล้วครับหนุ่มน้ำมนต์ผมไม่นายคนเดียวครับวันนี้ผมยังอยู่ที่กมเก้ารามอินทราและที่สำคัญเป็นรางรถหมดสัญญาเช่าซึ่งอยู่ณสถานที่นี้มีอยู่ประมาณแปดร้อยคันต่อเดือนนะเพื่อนนะและที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนอยู่เขตพื้นที่ใดและที่สำคัญหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาก็จะเป็นอยู่จุดนั้นๆที่ให้เพื่อนๆได้มีโอกาสได้เอารถหมดสัญญาเช่าซึ่งเป็นต้นน้ำของรถมือสองในประเทศไทยถ้านับแล้วประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายของรถใหม่ป้ายแดงของแต่ละปีมีรถอยู่ในระบบประมาณ สามถึงสี่ หมื่นคันต่อปีและที่สำคัญเป็นต้นน้ำของรถมือสองที่ นะครับพ่อค้าก็มาซื้อไปขายกันในส่วนนี้ผมจุดอยู่นี้อยู่อยู่จุดนี้เพื่อที่จะเป็นสื่อกลางนะครับเพื่อที่จะนำเสนอรถ สภาพดีๆแบบนี้ไม่ต้องไปกังวลเรื่องคำว่ารถ รถชนหนักไหมรถน้ำท่วมไหมรถไฟไหม้ไหมรถยึดมาหรือเปล่าเป็นรถไฟแนนซ์หรือไม่และที่สำคัญรถเหล่านี้อยู่ในเกณฑ์ที่พูดมานั้นไม่มีนะครับเพื่อนๆเป็นรถที่ออกจากโรงงานผลิต เป็นรถที่เอารถป้ายแดงเอาเป็นรถที่จากการผลิตอย่างเห็นเพื่อนๆเห็นอยู่ตรงโซนนู้นเนี่ยก็คือจะเป็นรถที่ออกจากโรงงานผลิตแล้วเอามาแต่งเติมตามสเปคที่องค์กรนั้นๆเขาอยากได้หลังจากนั้นเช่าไปประมาณห้าปีสิบปีหรือเจ็ดปีหนึ่งปีสองปีแล้วแต่จังหวะนั้นๆแล้วรถเหล่านั้นก็จะเอากลับมาในส่วนของการขายลานขายนั้นมีอยู่หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเจ้าผู้เช่ารายเดิมซื้อกลับ ลานประมูลเอาไปเอาลานประมูลเนี่ยเอาไปประมูลขายพ่อค้าขอซื้อเป็นล็อตๆเพื่อที่จะนำไปขายในต่างจังหวัดตามที่บ้านนอกบ้านนาที่เราเห็นนั่นคือเป็นกลุ่มหนึ่งที่นะครับเป็นรถส่วนหนึ่งที่ออกไปจากจุดนี้แล้วไปนำเสนอให้พวกเราไปอยู่ใกล้บ้านเพื่อจะได้ซื้อนะครับผมในส่วนนี้ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่จังหวัดไหนอำเภอใดอยู่ตามท้องไร่ท้องนาอยู่ตามสวนตามไร่หรือทำงานอยู่ตามส้มตำขายอยู่หรือเป็นพ่อค้าหรือเป็นข้าราชการอะไรก็ได้ครับอาชีพที่เรากำลังที่จะมีแนวโน้มมีนะครับโอกาสที่จะได้หารถสักคันหนึ่งเอาไว้ใช้ในส่วนของชีวิตของเราเองชีวิตประจำวันเราเนาะไม่ว่าจะเป็นรถคันแรกรถคันที่ไหนก็ได้นะครับสเปคที่เพื่อนๆอยากได้ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งหรือกระบะนะครับหรือว่าจะเป็นรถแต่งที่เป็นตู้ทึบเป็นรถหกล้อเป็นรถสิบล้อบางส่วนเรามีขายบางส่วนผมมีนำเสนอและที่สำคัญในส่วนแรกเลยก็คือผมจะบอกเพื่อนๆว่าในส่วนของการนำเสนอรถนั้นผมเป็นคนดูรถให้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ไม่ต้องพะวงในเรื่องของ พ่อแม่พี่น้องอยู่ต่างจังหวัดนะครับอยู่อำเภอไหนก็ไม่รู้ สมมติว่าอยู่หนองคายหนองบัวบ้านผมไม่มีโอกาสที่จะได้ไม่เจอรถเลยแต่ส่วนนั้นผมเป็นคนดูรถให้อันดับแรกอยู่แล้วเพื่อนๆไว้ใจได้เลยในส่วนของนะครับตัวรถนั้นผมจะดูให้ตั้งแต่โครงสร้างนะครับยันตัว เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างผม test ให้หมด แล้วก็นำเสนอเพื่อว่าเฮ้ยคันนี้น่าซื้อครับผม คันนี้ซื้อได้ ราคานี้ซื้อได้ ผมจะเป็นคนแนะนำเพื่อนๆ เป็นด่านแรก และที่สำคัญครับมากกว่านั้นในส่วนของการ เลือกรถนะครับ ผมก็จะดูในส่วนของ ความต้องการของเพื่อนๆนี่แหละครับว่ามีงบอยู่เท่าไหร่บอกผมมา ที่สำคัญคือ request มาเลยเลยว่าอยากได้รถประมาณนี้มีเงินอยู่ สองแสน สามแสน อยากได้รถเก๋งมีเงินอยู่ สองแสนห้าหมื่น อยากได้กระบะแคปสักคัน อันนี้แบบนี้เพื่อนๆจะได้รถสวยๆกลับบ้านไปใช้แน่นอน และที่สำคัญครับ ผมดูแลตั้งแต่ต้นก็คือตั้งแต่จองนะครับ ตั้งแต่เลือกรถนะครับ แล้วก็นำรถไปปรับสภาพให้ และก็ดูแลในส่วนของความเรียบร้อยก่อนส่งมอบให้เพื่อนๆ เพื่อนๆก็มีหน้าที่จ่ายตังค์นะครับ แล้วก็ขึ้นมารับรถที่ จุดที่ผมนัดหมายนะครับ ก็คือกรุงเทพคือนั่งเครื่องมาจะนั่งรถ ทัวร์มา แล้วแต่สะดวกเลย อันนี้คือวิถีของการซื้อรถกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาไม่ต้องห่วงครับ อยากได้รถสวยๆไม่ต้องไปไหนครับ อยู่ที่นี่หนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนารอดูแลเพื่อนๆอยู่ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเพื่อนๆสวัสดีครับ